เพราะว่าสิ่งที่เรากินเข้าไปนะมันเป็นอาหารในระดับเซลล์ สินค้าทุกตัวท่านไปเปิดดูเลย เป็นอาหารซึ่งจะให้เรากินทุกวันให้กินให้ครบแบบนั้น มันเป็นไปไม่ได้หรอกครับ เราไปกินปั๊บเซลล์เราก็จะ มีภูมิต้านทานจริงๆมันไม่ใช่ยานะ ต้องมันจะเป็นตัวไปฟื้นไปบำบัดฟื้นฟูเสริมสร้างและป้องกันในระดับเซลล์ และมันจะส่งผลออกมา ผิวพรรณนี่สวย ระบบขับถ่ายดีมากเลย ดีมากๆเลยเห็นไหมครับ ถ้าระบบขับถ่ายเราดีทุกอย่างไขมันมันถูกชะล้างออกมา ในระดับเซลล์นี่มันดีไปหมดเลยนะครับ ผมว่ามันจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนพ้องน้องพี่ของเราทุกคนนะครับ สินค้าดีไม่จำเป็นต้องไปแพงหรอกครับ ไม่ต้องแพงนะครับ มันจะบอกตัวมันเองเลยนะตอนนี้คนก็เริ่มเข้ามาแล้ว ผู้นำหลายคนก็เริ่มเข้ามาแล้ว เพราะฉะนั้นต้องศึกษาเรียนรู้ วันนี้ผมก็จะได้จัดส่งผลิตภัณฑ์ 5 ตัว ไม่ว่าจะเป็นมิกไนพลัส คอลลาเจนพลัสวีด้าพลัสกรีนพลัสแล้วก็ดาด้าพลัสไปให้ ขุนพลแม่ทีม ของผมที่ได้เชิญท่านเข้ามาคุณนุชธาดาอยู่ที่สุรินทร์นะครับ อยู่ที่กับท่านอาจารย์นี่แหละ อยู่ที่สุรินทร์นะครับเห็นไหมมันก็จะมา เราต้องสร้างความเชื่อมั่นความศรัทธาในตัวผู้นำก่อน ขุนพลจะเป็นตัวขับเคลื่อนไปเองนะครับ คุณยุทธนากองอุดมก็ขุนพลเมืองกาฬสินธุ์เมืองน้ำดำนะครับ ท่านก็เชิญระดับผู้นำเข้ามา นั่นแหละคือสิ่งที่เราจะได้ขับเคลื่อนกันต่อไป อย่างอีกคนหนึ่งนะครับที่อยู่ในห้องนี้แหละ ที่เขาได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของไอเรดากรุ๊ปเราแล้วนี่เขาเห็นผลนะครับ คือคุณโชติกาไงอยู่ที่ร้อยเอ็ด เขามีปัญหาเกี่ยวกับระบบขับถ่าย เห็นไหมครับ ยังเหมือนคุณนุชพูดเป๊ะเลย ตัวขับถ่ายคนมันระบบขับถ่ายไม่ดีเป็นกันเยอะเหลือเกินครับ แต่เขาไม่พูด บางคนนี่2 วันก็แล้ว3 วันก็แล้วไม่ออกมาเลย เน่าในอยู่ข้างในนั่นแหละครับ เกิดสารพิษขึ้นมายิ่งส่งผลต่อสุขภาพเห็นไหมครับ แต่เขากินเข้าไปแล้วครับ มันรู้มันโล่งเลย เมื่อวานเมื่อเช้านี่เขาก็เมื่อวานเขาก็ไลน์มาบอกว่า อาจารย์หนูกินเข้าไปแล้วนี่ ไม่ว่าจะเป็นมิกไนพัดไม่ว่าคอลลาเจนพัดนี่ ร่างกายมันวูบวาบวูบวาบเห็นไหมครับ มันไม่วูบวาบยังไงไปดูที่ ส่วนประกอบของมันมีอะไรบ้างนะครับ ผิวพรรณเขาก็บอกผิวก็สวยด้วยเห็นไหมครับ ชัดไหมทีนี้ นี่แหละ ผมจะบอกว่าทุกคนต้องเข้ามาเรียนรู้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือสินค้าทุกตัวที่ไอรดาผลิตขึ้นมา ผมก็เลยบอกเพื่อนพ้องน้องพี่ของผมว่าวันนี้นะ2 ทุ่มต้องเข้าฟัง เพราะท่านประธานคุณวิดาเขาจะ พูดเรื่องของสินค้าโดยเฉพาะ คนที่จะพูดดีที่สุดก็คือครับ คือผู้ผลิตไง ผู้ผลิตคือเจ้าของคือท่านประธานของเรานี่แหละเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้เพื่อนพ้องน้องพี่ทุกคนนะครับ เข้ามาศึกษาเรียนรู้ให้เร็วเร็วที่สุดนะครับ เมื่อเร็วที่สุดปั๊บเราก็กระจายออกไป ตอนนี้เราถือว่าเริ่มต้นนะเริ่มต้นสร้างทีม ผมว่ากว่าจะถึงวันที่ 24 วันกระท่อมโลกนะโอ้ยมันจะไปเท่าไหร่แล้วไม่รู้ละทีนี้นะครับ นั่นแหละคือเรามาถูกทางแล้วครับผมนะครับ ผมก็ขอแบ่งปันประสบการณ์แค่นี้ก่อนนะครับอีกเรื่องหนึ่งนะ